ลุงแจ่มขันอาสากับดิฉันปิยากรวงเลิศวาทิกนะคะวันนี้ดิฉันขันอาสามาไกลสักนิดนึงค่ะอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะคะดิฉันพาคุณผู้ชมมาดูโรงเรียนปลายข้าวค่ะฟังชื่ออาจจะยังไม่เข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับ แขกผู้มีเกียรติของเราท่านหนึ่งนะคะถึงที่มาที่ไปของโรงเรียนปลายข้าวแห่งนี้ค่ะนั่นก็คือท่านนายกเทศมนตรีเมืองพัทลุงนะคะคุณโกศินทร์ไพศาลสินสวัสดีค่ะท่านนายกค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะให้ท่านนายกเล่าถึงที่มาที่ไปความหมายของโรงเรียนปลายข้าวหน่อยค่ะว่าคืออะไรคะ
ที่มาที่ไปก็หลังจากที่ เทศบาลเมืองพัทลุงรับถ่ายโอนโรงเรียนนางลาดนะครับ
ค่ะ
เด็กวันนั้น61คน และเมื่อเด็กจบแล้วปัญหาเกิดขึ้นก็คือไปสมัครเรียนม.1 เขาไม่รับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเด็กนั้นอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้บ้าง
ไม่ได้มาตรฐานว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วก็การไปอยู่ครอบครัวก็ลำบากไม่สามารถไปจ่ายค่านู้นค่านี้ก็ได้ไปสมัครอยู่
ค่ะ
2-3 ครั้งก็ไม่รับ
ค่ะ
ผมเลยตัดสินใจว่าเราก็เรียนเองสอนเองนะครับนั่นก็เป็นเรื่องแรกที่ เราได้เปิดโรงเรียนปลายข้าวขึ้นมาแล้วก็ได้ตั้งชื่อว่าปลายข้าวความหมายก็คือเอ๊ะทำไม
ค่ะ
คนเหมือนกัน เด็กเก่งคุณรับเด็กเรียนอ่อนทำไมคุณไม่รับก็เหมือนว่าข้าวเต็มนี่คุณไปกินข้าวหักนี่คุณไม่กินก็เลยชื่อปลาย
ทั้งๆที่ก็กินได้เหมือนกัน
ก็กินข้าวได้เหมือนกัน
ก็เป็นข้าวรวงเดียวกันเม็ดเดียวกันเพียงแต่ผ่านการสีออกมา
เม็ดเดียวกัน สีออกมาจากโรงสีเดียวกันแต่มันหักมั่งดีมั่งมันก็กินได้ทั้งนั้นแต่วันเนี้ยคุณมันเป็นไงกันแน่ที่คุณบริโภคเฉพาะเม็ดเต็ม
ค่ะ
เพราะปลายข้าวตรงนี้ซึ่งมีประโยชน์เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยชื่อปลายข้าวนั่นก็คือเอ้าเราถือว่าความเป็นมนุษย์ของ คนที่เกิดมานี่มันต้องเท่ากัน
ค่ะ
เราเกิดเรียนปลายข้าวแล้วก็ เมื่อเขาไม่รับเรารับเองหลังจากนั้นก็เริ่มสำรวจ
ค่ะ
ว่าเด็กที่มีลักษณะอย่างเนี้ยที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
ค่ะ คือเด็กที่อยู่นอกระบบ
ตก นอกระบบทีนี้ว่าตกหมดหรือว่าตกเยอะโรงเรียนไล่ออกจะมีเท่าไหร่
การเรียนการสอนค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ ไปตรวจที่ทะเบียนราษฎร์เราก็ให้ชุมชนบ้างอสม.บ้างไปตรวจ
ค่ะ
ก็ได้มา100 กว่าคนนั่นแหละ ก็มาดูแลกันนะครับ
ค่ะ
ก็โดยใช้วิธีการที่นอกระบบเหมือนกันนั่นก็คืออยากเรียนอะไรก็เรียน ในจริงๆนั้นเราต้องการให้เด็กกลุ่มนี้
ค่ะ
เกิดความรู้สึกว่าเขาก็คือคนเหมือนกันต่างหากแต่ไม่ใช่เน้น
เขาก็มีความสำคัญ
ไม่ใช่ว่าเอาวิชาการเพราะวิชาการพวกนี้มันไม่เอาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เรามีความเชื่อว่าถ้าเขาเกิดความรู้สึกเขาก็มีคุณค่าแล้วเดี๋ยวเขาก็ใฝ่ฟ้าหาวิชาการเอาเองโดยเราไม่ต้องไปรีบเพราะด้านวิชาการด้านความรู้อยากทำดีทุกคนก็อยากทำอยู่แล้วแต่วันนี้ให้ทำอย่างไรให้เกิดความรู้สึกว่าโรงเรียนปลายข้าวเนี่ย
ค่ะ
ให้เกียรติเขานะ ให้ความสำคัญเขาเหมือนกับ คนคนอื่นนะ
ค่ะ
นั่นคือเป้าหมายเราเบื้องต้นก็เหมือนกับว่า ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
ค่ะ
ให้ก็เกิดความรู้สึกอย่างนั้น
ค่ะคุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อนะคะว่าจากเดิมที่เมื่อสักครู่ท่านนายกบอกว่ามีเด็กถ่ายโอนมาประมาณ60คนนะคะตอนนี้ดิฉันมาอยู่ในอาคารเรียนแล้วก็มองไปรอบๆบริเวณตอนนี้อาคารเรียนเยอะทีเดียวค่ะเราจะมาเรียนถามท่านนายกต่อนะคะว่าขณะนี้นะคะจากโครงการโรงเรียนปลายข้าวแล้วก็เด็กถ่ายโอนต่างๆนั้นมีการพัฒนาจนมาถึงผลงานระดับนี้มีเด็กกี่คนแล้วนะคะตอนนี้เด็กกี่คนแล้วคะท่านนายก
เด็กพันกว่าคนแล้ว
1,000 กว่าคนจาก60คน
ครับ
ค่ะ
ประมาณ60กว่าคนครับ
ซึ่งช่วงที่ผ่านมานี่เรามีการพัฒนาต่อยอดมาอย่างไรบ้างคะ
คือพัฒนานะครับไม่ได้ต่อยอดอะไรนะครับที่เราถ่ายโอนมา61นะครับในขณะนั้น
ค่ะ
ครูก็ไม่มาสักคนหนึ่ง นะครับครูก็ไม่มาภารโรงไม่มาที่ได้มาคืออาคาร
ค่ะ ค่ะ
สองหลังหลังนี้หลังหนึ่งกับหลังเก่าๆหลังรื้อแล้วได้สร้างใหม่
ค่ะ ค่ะ
ผมเองก็ตัดสินใจได้ให้ครูอาสาสมัครนำโดยผมคัดเลือกเอง2 คน
ค่ะ
ก็คือผอ.กับรักษาการ
ค่ะ
รองผอ.แล้วก็คัดเลือกครูอีก10 คนมาทำกัน
ค่ะ
เรามาทำกันแล้วเรามานั่งคุยกันว่าปัญหาแท้จริงของโรงเรียนนางราชคืออะไร ก็พอรู้นะครับว่าความห่างเหิน ระหว่างครูกับชุมชนน่ะมันมีมากจนแทบเข้าไม่ได้เลยก็เราแก้ปัญหาแค่นั้นนะว่าก็ออกไปคุยกับเขาสิ
อืม ค่ะ
ออกไปดีกับเขาสิ หลังจากนั้นก็ความร่วมมือเกิดขึ้น
ค่ะ
ภายใน3 ปีกว่าจาก61 62 คนก็กลายเป็นพันกว่าคน
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจาก เด็กมากขึ้นแล้วเราสามารถแก้ไขเด็กที่มีปัญหาได้อีกนะครับเพราะเนื่องจากว่าชุมชนให้ความร่วมมือทุกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการที่เมื่อก่อนรังเกียจเด็กนอกระบบรังเกียจเด็กไม่เรียนหนังสือ
ค่ะ
ชุมชนก็ได้หาวิธีนะครับพูดจาเจรจาต่างๆให้เด็กนั้นมาเรียนโดยเรียนในเรียนปลายข้าวก็ดี
ค่ะ
ก็แก้ไขปัญหาได้ทั้งระบบวันนี้ก็
ค่ะ
ภายในชุมชนนะครับภายในเทศบาลต่างๆปัญหาที่เกิดจากเด็กกลุ่มนี้แทบไม่มี
ค่ะ
ก็เกิดความสันติสุขเกิดขึ้นนะครับ
ก็คือ1,000 กว่าคนนี่ก็คือเรียนตามระบบปกติแต่ในขณะเดียวกันเด็กๆที่มีข้อจำกัดดิฉันขอใช้คำนี้
เด็กๆมีข้อจำกัด
ก็มาเรียนโรงเรียนปลายข้าวนะคะถ้าอย่างนั้นอยากจะเรียนถามท่านนายกต่อว่าจริงๆบางคนจะมองว่าการศึกษาต้องเป็นเรื่องของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วท้องถิ่นจะเข้ามาร่วมด้วยช่วยแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรได้คะ
เรื่องการศึกษาจริงๆนะครับก็คือมันสอนให้คนเราสามารถเป็นคนดีได้มีอาชีพที่สัมมาชีพ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้กำลังหลงประเด็นว่าการศึกษาต้องสอนวิชาความรู้จากครู จากกระทรวงศึกษาซึ่งไม่ใช่
ค่ะ
ทุกคนสอนได้หมด การเรียนรู้ดีที่สุดก็เรียนรู้จากธรรมชาติ
ค่ะ
คือโดยตัวเอง รู้จักวิธีเรียนรู้ ครูที่ดีที่สุดนะครับคือครูที่สอนให้เด็กรู้จักเรียนรู้นั่นแหละครูสำเร็จแล้วแต่ครูที่เอาวิชามาสอนเด็กเนี่ย
ค่ะ
ครูจะมีสักเท่าไหร่ พระพุทธเจ้าเองก็บอกว่าความรู้ของพระองค์ถ้าเทียบในป่าก็แค่ดอก ใบไม้ในกำมือ พระพุทธเจ้าเองแค่นั้นแล้วเราถ้าขี้เล็บพระพุทธเจ้าได้แล้วยัง
นั่นน่ะสิคะ
เพราะวันนี้เรากำลังหลงตัวเองแต่งตำราขาย
ว่าเราใหญ่เราเก่งซึ่งจริงๆแล้ว
โอ้โหเนี่ยสังคมยุ่งอย่างเนี้ย
เรา จิ๋วหลิวมาก
และเรื่องจริงแล้ว พวกวิชาการก็สนับสนุนคนกลุ่มนี้ให้ร่ำรวยกันอยู่ในตรงเนี้ยในการขายวิชา
ค่ะ ค่ะ
นะ
ติวเตอร์เยอะแยะไปหมด
วันนี้แล้วไอ้ครูเนี่ยครูอุไปอยู่เมืองจีนโดนประหารชีวิตนานแล้ว เอาจริงๆ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ทำไมในโรงเรียนสอนเด็กดีไม่ได้ทำไมไปติวเตอร์เด็กเยอะ
คือเก่งแต่วิชาการแต่วิชาชีวิตเก่งด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่มีเขาเรียกไม่มีคุณธรรม
ใช่ไหมคะ จริยธรรม
ไม่มี
ค่ะ
เป็นระหว่างการทำกันแบบวัตถุ
ค่ะ
เหมือนโรงงานหนึ่งผลิตออกมาผลิตเยอะกำไรเยอะ
แต่ของออกมาเหมือนกันหมดเลยแต่จะมีคุณภาพหรือเปล่าไม่รู้
มันไม่มีนะสิแต่คนมันหลากหลายตอนนี้เราใช้ระบบของสัตว์
ใช่ไหมคะ
ก็ยังดีแต่ยังไม่ได้ใช้สัตว์มันอยู่หลากหลายได้แต่วันนี้ใช้มันหนักกว่าสัตว์ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใช้ระบบของสิ่งของ
เหมือน
ต้องเป็นบางเด็กมันต้องอย่างนั้นเด็กมันต้องอย่างนี้เอ๊ะทำไมผมเป็นคน
ไปขีดกรอบไปวางเส้นให้เขาเดินซึ่งจริงๆแต่ละคนเขาก็จะมีความถนัดไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนสังคมมันต้องหลากหลาย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราต้องการอะไรกันแน่ต้องการให้คนโง่ใช่ไหมเลยใช้ระบบนี้
ถึงได้บล็อกคนออกมาเหมือนกันหมดเลย
พอคน ให้โง่และลูกตัวเองไปเรียนเมืองนอกได้มาเป็นหัวหน้าเด็กโง่โง่ที่เรียนอยู่เมืองไทยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาอยู่ตรงนี้สำหรับผมไม่เชื่อว่าวันนี้นักวิชาการจริงใจกับ
ค่ะ
เด็กๆก็เลย หลักสูตรบ้างการทำกิจกรรมการศึกษาบ้างผมมาดูแลเองดูแลในแนวของเทศบาลนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
เราใช้หลักพระไตรปิฎกใช้หลักพระราชดำรัส
ค่ะ
เราไปศึกษาดูว่าไหนที่องค์บาทสมเด็จพระเจ้าหัวแกพระองค์ได้ทำอย่างเนี้ย เรามาดัดแปลงให้มาเข้าของเราซึ่งเราทำแบบพระองค์ไม่ได้หรอกแต่ทำง่ายๆตามภาษาเราเนี่ยความสามารถเรามีแค่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่เราใช้หลักการของพระองค์มา
ค่ะ
ก็สามารถทำได้เช่นดูแล้วพระองค์เมตตาเราก็เอา
หลักเมตตา
เราไม่ต้องมีความรู้แต่เราคำว่าเมตตาต้องให้อภัยเด็กได้ต้องรอเด็กได้ต้องอยู่เด็กได้
ค่ะ
ความรู้มีเท่าไหร่ไม่เกี่ยวนี่แบบเนี้ย พอเกิดการผูกพันระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
ต่อไปลูกไปอ่านหนังสือเลยเด็กก็ไปเรียนไปรู้
คือเหมือนเขาไว้ใจเราเขาก็เชื่อฟังเราเท่านั้นเอง
พอเราชี้ไหนดีเด็กก็ทำ นั่นแหละคือ
คือเราไม่ผลักเขาออกไปจากเรา
เราเอามากอดไว้
ค่ะ
วันหนึ่งเขาอบอุ่นแล้วเขาอยากจะบินแล้วเขาก็บินถูกทาง
ค่ะ
เขาบินไปสิ่งดีๆไม่ใช่ออกมาเจอเราแล้ว เกิดอารมณ์ขุ่นมัวเอาไปโยนระเบิดใส่คนอื่นดีกว่าแต่พอเรามาอยู่กับเราความอบอุ่นโอ้ไปทำสิ่งดีงามดีกว่า
ค่ะ
เพราะเขาคิดได้เขาคิดเป็นแต่ว่าเราเองอ่ะ
ค่ะ
เป็นสร้างสิ่งที่ ให้เขาคิดไปทางไหนอยู่เหมือนกันเพราะเด็กเนี่ยเราต้องดูแลเหมือนต้นไม้อ่อนต้องดูแลจนโตแหละกว่าจะออกผลนะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ช่วงการดูแลแต่เมื่อเขาโตแล้วอีกเรื่องหนึ่งแบบเรานี่โตแล้วไง
ค่ะ
จะให้ใครรับผิดชอบเรามากไม่ได้เราต้องรับผิดชอบสังคมแต่นักเรียนเนี่ยเราต้องรับผิดชอบเขา
ค่ะ นะคะก็เท่าที่ฟังจากท่านนายกนะคะที่ดิฉันคิดได้ก็คือ เด็กทุกคนนะคะมีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นข้าวเต็มเมล็ดก็อาจจะไปหุงทานปลายข้าวก็ทำข้าวโจ๊กอร่อยนะคะเพราะว่าถ้าจะเป็นข้าวเต็มเมล็ดไปทำโจ๊กก็ไม่อร่อยดังนั้นข้าวทุกเมล็ดไม่ว่าจะเป็นข้าวเต็มหรือว่าปลายข้าวทุกคนมีศักยภาพในตัวเองอยู่ที่ว่าเราจะเล็งเห็นคุณค่าของเขาหรือเปล่านะคะเราจะดึงเขาขึ้นมาให้ทำประโยชน์ต่อสังคมได้มากน้อยแค่ไหนนะคะวันนี้ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีมากนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะเวลาของลุงแจ่มขันอาสาหมดลงแล้วค่ะวันนี้ดิฉันติยากรลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม